สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชม รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ รายการ Cyber Channel นะครับ จะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้า G wallet นะครับของแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อรับเงิน สามพัน บาทนะครับจากโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ ที่มอบสิทธิ์ให้ประชาชนนะครับ ไปใช้จ่ายตามร้านค้าต่างๆนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ สิทธิ์นี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ สิบ ล้านคนเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาทนะครับ จากภาครัฐนะครับ ท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ แล้วทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับ แล้วสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้าใจวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ให้ท่านเปิดดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้อธิบายไว้ชัดเจนนะครับ ก็เปิดดูได้เลยนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนคนละครึ่งและแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาถึงขั้นตอนนะครับ วิธีการเติมเงินเข้า G wallet ของแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อของตามร้านค้านะครับ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ คนละครึ่งนะครับ โดยผมจะสอนเติมเงินผ่าน สอง แอปธนาคารนะครับ หนึ่ง นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผ่านแอป SCB Easy App นะครับ สอง นะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ผ่านแอป K Plus นะครับ เรามาเริ่มเติมเงินเข้า G wallet ของแอปเป๋าตังธนาคารที่หนึ่งเลยนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผ่านแอป SCB Easy App นะครับ หนึ่ง นะครับ ให้ท่านเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่า G wallet นะครับ สอง นะครับ กดคำว่าเติมเงินเข้า G wallet นะครับ สาม นะครับ เลือกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สี่ นะครับ เลือกแอป SCB Easy นะครับ ห้า นะครับ คัดลอกรหัส G wallet ไอ ดี นะครับ ด้านบนนะครับ โดยกดปุ่มคัดลอกนะครับ หากท่านใดไม่ถนัดคัดลอกนะครับ ให้จดใส่กระดาษเอาไว้นะครับ หก นะครับ เปิดแอป SCB Easy ขึ้นมานะครับ เจ็ด นะครับ กดเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าเติมเงินนะครับ แปด นะครับ กดคำว่าเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ เก้า นะครับ กรอกข้อมูลนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ใส่รหัส G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะครับ ที่ท่านคัดลอกมาจากแอปเป๋าตังนะครับ ให้วางไว้ตรงนี้นะครับ หากท่านใดไม่ถนัดคัดลอกนะครับ ให้ท่านจดใส่กระดาษเอาไว้นะครับ แล้วเอามากรอกตรงช่องนี้นะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะครับ บรรทัดที่สามนะครับ บันทึกช่วยจำนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดคำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับ สิบ นะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ สิบเอ็ด นะครับ เติมเงินสำเร็จนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับ เติมเงิน G Wallet ของแอปเป๋าตังนะครับ ผ่านแอป K Plus นะครับ ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ หนึ่ง นะครับ ให้ท่านเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่า G Wallet นะครับ สอง นะครับ กดคำว่าเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ สาม นะครับ เลือกธนาคารกสิกรไทยนะครับ สี่ นะครับ เลือกแอป K Plus นะครับ ห้า นะครับ คัดลอกรหัส G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะครับ ด้านบนนะครับ โดยกดปุ่มคัดลอกนะครับ หากท่านใดไม่ถนัดคัดลอกนะครับ ให้จดใส่กระดาษเอาไว้นะครับ หก นะครับ เปิดแอป K Plus นะครับ ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่าธุรกรรมนะครับ กดคำว่าโอนเงินนะครับ เจ็ด นะครับ กดคำว่า e-wallet นะครับ แปด กดคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet นะครับ เก้า กรอกรหัส G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะครับ ที่ท่านคัดลอกมาจากแอปเป๋าตังนะครับ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะครับ แล้วกดคำว่าต่อไปนะครับ สิบ นะครับ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่ายืนยันนะครับ แล้วใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการเติมเงินนะครับ เสร็จสิ้นในการเติมเงินเข้า G wallet นะครับของแอปเป๋าตังนะครับ ผ่านแอป K Plus นะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ทุกคำถามรายการ Cyber Channel นะครับ จะพยายามหาคำตอบมาให้ท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ